สิเขาสวนเปิดประตูออกมาแต่ให้สิ่งยางลงหันเลยก็ได้เด้แต่กระบอสิแบบ เก็บสวนเก็บผักในสวนค่ะ นี่เป็นน้อยน้อยๆเลยเด้ นี่นี่บักเงาะเอ๊ะเป็นลูกปีแรกค่ะ บักเงาะบักเงาะให้เขาเจ้าเบิ้งทางเดิน อันนี้ก็คือเป็นระหว่างต้นไม้ไงกับสวน <laughs> นี่มันจะไหนให้ได้ความสดชื่น ฮอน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 
บัก บักไฟ
เยี่ยม บักไฟพี่น้องดกมากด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 กสุดยอดค่ะ พี่น้อง ปลูกผักไปปลูกผักมาเห็นหั่งไข่มดแดง เขาหักงามันออกเลยบ่แม่
หักก็ได้แต่
หักหักนี่เนาะ
หักเออหักลงมาสั่นตารางว่าจังสิขนาด
หัก
โอ้ยเฮีย
เขียวเหนียวซับผักลงเลยเขียวครัวเลยเขียวค่ะนี่ล่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะก็เจอสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลคลิปนี้พาชมสวนค่ะทำสวนเสร็จแล้วแต่ว่าปลูกผักยังไม่เสร็จทั้งหมดนะคะ อันนี้ต้นสนชาร์ค่ะปลูกหน้าบ้านสองต้นฝั่งนี้ก็ฟังคุณ อันนี้คือ น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้คือมะม่วงเบาติดลูกแล้วตุ๊ปุติปิอุยุอีน่ารัก อันนั้นคือบักซัมบี้กับบักหมูปิ้ง โอ้ยบางทีสมมติสมมติว่าแบบตื่นเช้านะแบบ ตื่นเช้าสิเขาสวนเปิดประตูออกมาแต่ให้สิ่งยางลงหันเลยก็ได้เด้แต่กระบอสิแบบ เก็บสวนเก็บผักในสวนค่ะ อันนี้ต้นสนค่ะอีกต้นนึง อันนี้คือ มหาชนกพี่น้อง ปีนี้ดกมากดกแห้งดกแห้งเบิ่งมึงเห็ดอยู่ตามยามตีนเงียนอยู่ เอาเนื้อเนี่ยออกมาโซ่ในโลกอ้าวกำลังสิได้กิน อันนี้ปลูกยังบ่แล้วค่ะมีผักกระแยงกับผักกับต้นบักคู นี่ล่ะต้นลองกอง ต้นมะม่วงเขียวเสวย ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น มะเขือ ตอนนี้จะเป็นบักเขือไปปุ๊บบักเขือบักขมโอ้ยบักซีดาหลายเนี่ยอันนี้เป็นบรอกโคลีค่ะบรอกโคลี เอออันนี้ต้นบักเงาะนะนะนะไม่ไม่เขาจะเอาบักเงาะ นี่เป็นน้อยน้อยๆเลยเด้ นี่นี่บักเงาะเอ๊ะเป็นลูกปีแรกค่ะ บักเงาะบักเงาะให้เขาเจ้าเบิ้งทางเดิน อันนี้ก็คือเป็นระหว่างต้นไม้ไงกับสวน <laughs> นี่มันจะไหนให้ได้ความสดชื่น <laughs> บรอกโคลีกะเพราค่ะ สะระแหน่ ผักแพรวผักแพรวขึ้นฉ่ายสองแปลงนี่คือปลูกอันผักกาดหินกับผักกาดกระจอนจ้ะ พริก โหระพากระเจี๊ยบแล้วค่ะพริกค่ะ อันนี้บักม่วงนี่หยังบุ หน้าบักม่วงนี่หยังเอานี่ มันคล้ายๆบักม่วงไงเนาะคล้ายๆมะม่วงแก้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงอะไร
บักม่วงจัก
โอ้ จักบักม่วงหยัง
จัก จักบักม่วงหยังบ่รู้จัก
เอาโอเคตามนั่นกระซ้อนนี่กับคุณละมีบักสมบักแซวบักกูดบักที่ดาหลายสิ่งอย่างเขาสิมาซ่อนหลังบ้านกันอันนี้ซ่อนกอกล้วยนี่เก็บไว้ด้วยค่ะ เก็บไว้ มาที่นี่ซ่อนนี่ก็สิไปถักปลูกบักบวบเวลาบักบวบมันเข้ากระสิ มันต้องได้แยงอะเนาะเพราะเกิดมาเตี่ยเนาะ
เฮียน
เกิดมาเหียนอันนี้บักบวบย้ายสวยปลูกไว้แล้วปงแล้วนะคะบักบวบบักบวบบักแข้งเราก็ยังมีอยู่เก็บไว้ค่ะ มองนิเตอร์ที่เป็นมอง ล่างพัก ค่ะแล้วอันนี้
อย่าจับอย่าจับ
ฮอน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 
บัก บักไฟ
เยี่ยม บักไฟพี่น้องดกมากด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 กสุดยอดค่ะ อันนี้ก็สิเป็น ออนซ่อนบักไฟแบบนี้พอยายซอ
อืม
นี่ น้ำดอกไม้สีทองจ้า นั่นล่ะข้างหลังมุ่งเราเอาไว้จิบน้ำจะค่อยเด่นน้ำแรง อันนี้ ห้องครัว ห้องครัวห้องครัวห้องครัวค่ะ ห้องครัวของพวกสีเขียวเหนียวเหนียวเขียวเหนียวซับผักโลกจะเขียวครัวจะเขียวค่ะนี่ล่ะ เสือนี้หัวเสียให้ตรงไว้ค่ะก็เก็บเลย จุ๊บกันอ่ะ เลิกเลิกผมว่าจะชอบคลิปนี้กันจ้า พี่น้อง ปลูกผักไปปลูกผักมาเห็นหั่งไข่มดแดง เขาหักงามันออกเลยป่ะแม่
หักก็ได้แต่
หักหักนี่เนาะ
ฮะเออหักลงมาซ้ำตารางมันจังสิถนัดโอ้ยเหีย
หัก เฮียอยู่บ่
เออ
โอ้ยเฮียหน่อยหน่อยนึง โอ้โอ้โอ้ยอสอมาดูใกล้ๆสิ โอ้โอ้โอ้ หลอนไปนี่หลอนแล้วอิช มันบ่มันบ่ ตรงบ่โอ้ใครกับตรงอยู่เด้ เอาไปไว้เหงามัน โอ้ยบ่มันเป็นไหนยาย กะกับพ่อได้อยู่พ่อได้แก่อยู่จ้าโอ้เอาละ เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
มันลิง
ส่วง เออ
ฟังก่อน